สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีวิธีการดูแลแมว มาแนะนำนะคะ หนึ่ง อาหารที่เหมาะสม เลือกอาหารที่มีคุณภาพสูงและเหมาะสมกับอายุ สายพันธุ์ และความต้องการพิเศษของแมว เช่น แมวแก่ แมวที่มีปัญหาสุขภาพ หรือแมวที่มีความต้องการพลังงานสูง ควรเลือกอาหารที่มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์เป็นหลัก และหลีกเลี่ยง อาหารที่มีส่วนประกอบที่ไม่จำเป็น หรือมีสารเติมแต่งมากเกินไป น้ำสะอาด แมวต้องการน้ำสะอาดตลอดเวลา การใช้ชามน้ำหรือเครื่องกรองน้ำสำหรับแมว สามารถช่วยให้แมวดื่มน้ำได้มากขึ้น ซึ่งสำคัญต่อการรักษาสุขภาพทางเดินปัสสาวะของแมวค่ะ สุขอนามัยที่ดี ควรทำความสะอาดถาดทรายแมวเป็นประจำ และเปลี่ยนทรายแมวเมื่อจำเป็น นอกจากนี้ควรอาบน้ำและแปรงขนแมวอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะถ้าเป็นแมวที่มีสายพันธุ์ที่มีขนยาวค่ะ การออกกำลังกาย และของเล่นแมวต้องการการกระตุ้นทางร่างกายและจิตใจ ควรจัดให้มีของเล่นหลากหลายชนิดเช่น ของเล่นแบบไล่จับหรือปริศนาต่างๆ ที่ช่วยให้แมวได้ออกกำลังกายและลดความเครียด การตรวจสุขภาพประจำปี ควรพาแมวไปตรวจสุขภาพกับสัตวแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อเช็คความสมบูรณ์ของร่างกายและรับวัคซีนตามกำหนด สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น แมวชอบที่สงบและปลอดภัย ควรจัดให้มีที่พักที่อุ่นสบาย เช่นที่นอนนุ่มๆ และมุมสงบสำหรับให้แมวพักผ่อน ความรักและการดูแล แมวต้องการความรัก และความเอาใจใส่จากเจ้าของ ควรใช้เวลาเล่นและพูดคุยกับแมวของเราอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้แมวรู้สึกปลอดภัยค่ะ การดูแลแมวด้วยความรัก และความใส่ใจเหล่านี้จะทำให้แมวของเรามีสุขภาพที่ดีค่ะ